กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีครับ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการจัดอบรม ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีวิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ 7 จังหวัดขอนแก่น สำนักงานประกันสังคม และธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์เพื่อการเกษตร เพื่อให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณ อย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นส่งเสริมกิจกรรมด้านการดูแลสุขภาพ การสร้างความรู้ด้านวินัยทางการออม และการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงทราบเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายแรงงาน และกฎหมายประกันสังคม มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 50 คน ณ สถานประกอบกิจการประเภทการผลิตอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์เลี้ยง โดยมีนายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค DMHTT อย่างเคร่งครัด วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที จัดฝึกอบรมโครงการเฝ้าระวังและคุ้มครองแรงงาน จากการหยุดกิจการชั่วคราวและเลิกจ้าง เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิประโยชน์แรงงานตามกฎหมาย ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบวินิทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยแอปพลิเคชัน Google Meet ทั้งนี้มีนายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น นางพันนี ประเสริฐสัง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานประกันสังคม และดร.เชิดพงษ์ มงคลศิลป์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยาย โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน 60 คน วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นางณัฐนรี แก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดอัตราค่าตอบแทนผู้ต้องขังครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2565 มีประเด็นขอพิจารณาการปรับขึ้นอัตราค่าตอบแทนผู้ต้องขัง เรือนจำกลางขอนแก่น ทัณฑสถานบำบัดพิเศษ ขอนแก่น และเรือนจำอำเภอพล ให้ได้รับอัตราค่าตอบแทนที่เป็นธรรม โปร่งใสและสอดคล้องกับแนวทางด้านสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ประชุมมีมติให้ใช้อัตราค่าตอบแทนเดิมไปก่อน 6 เดือน เนื่องจากผู้ว่าจ้างประสบปัญหาปริมาณความต้องการของผู้ซื้อลดลง และมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ชี้แจงแนวทางด้านการคำนวณอัตราค่าตอบแทนในการทำงาน ที่รับกลับไปทำที่ตามประกาศคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานกลับไปทำที่บ้าน เรื่องอัตราค่าตอบแทนในการรับงานกลับไปทำที่บ้าน ลงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2559 รวมถึงคุณภาพงานและระยะเวลาในการทำงานของผู้ต้องขัง มาประกอบการพิจารณาในการต่อรองราคากับผู้ว่าจ้างด้วย ผู้เข้าร่วมประกอบด้วย หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้ว่าจ้างผู้ผลิตแหอวน 2 ราย ผู้ผลิตขดลวดทองแดง 1 ราย และคนกลางส่งมอบงานให้กับเรือนจำกลาง 1 ราย ณ ห้องประชุมชั้น 2 เรือนจำกลางขอนแก่น โดยมีนายสมมาตร สุราช ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นเป็นประธาน และวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้ารับฟังและชี้แจงข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ในกรณีกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนขอนแก่น ยื่นหนังสือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องค่าตอบแทน โดยมีผู้แทนจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น ผู้แทนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนจากบริษัทไลน์แมนประเทศไทยจำกัด และผู้แทนจากกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนขอนแก่น เข้าร่วมรับฟังชี้แจงประเด็นปัญหาดังกล่าว โดยการหารือดังกล่าวยังหาข้อยุติไม่ได้ ทางผู้แทนกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนจึงจะกลับไปรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม พร้อมกับยื่นชี้แจงต่อศูนย์ดำรงธรรมต่อไป ณ ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้กำหนดแผนการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่น เพื่อรับทราบสถานการณ์ด้านแรงงาน รับฟังปัญหาและอุปสรรคในการบริหารจัดการ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ รวมถึงการแก้ไขปัญหาด้านแรงงานสัมพันธ์ ด้วยระบบทวิภาคี วันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบสถานประกอบกิจการ รับเหมาก่อสร้าง และโรงชำแหละไก่ จำนวน 2 แห่ง พบว่ามีลูกจ้างสัญชาติไทย สัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชา ติดเชื้อโควิด-19 ดังนี้ 1. สถานที่แคมป์คนงานก่อสร้าง บ้านโคกเปี้ย ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีการจ้างแรงงานรวม 98 คน ประกอบด้วยแรงงานไทย 13 คน กัมพูชา 76 คน เมียนมา 4 คน ไทยใหญ่ 4 คน และลาว 1 คน จำนวนดังกล่าวได้รับการตรวจ ATK จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งสิ้น 93 คน พบผล ATK เป็นบวกจำนวน 41 คน 2. โรงชำแหละไก่ ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พบว่ามีการจ้างแรงงานรวม 40 คน ประกอบด้วยแรงงานไทย 4 คน กัมพูชา 27 คน และลาว 9 คน ในจำนวนดังกล่าวได้รับการตรวจ ATK จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งสิ้น 40 คน พบผลตรวจ ATK เป็นบวกจำนวน 22 คน ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ชี้แจงข้อกฎหมายให้นายจ้างรับทราบ และจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป และวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น จัดอบรมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีวิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ 7 จังหวัดขอนแก่น สำนักงานประกันสังคม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตร เพื่อให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นส่งเสริมกิจกรรมด้านสุขภาพ การสร้างความรู้ด้านวินัยทางการออม และดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงทราบเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายแรงงาน และกฎหมายประกันสังคม มีผู้ร่วมเข้าอบรมจำนวน 50 คน ทั้งนี้ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค DMHTT อย่างเคร่งครัด ในรอบสัปดาห์นี้ ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้างลูกจ้างสถานประกอบกิจการประเภท ติดตั้งอินเทอร์เน็ต ขนส่ง โรงแรม จำนวน 4 ราย ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ประเภทกิจการ โรงแรม รักษาความปลอดภัย ทำความสะอาด และขนส่งขนถ่ายสินค้า จำนวน 14 ราย รวมเป็นสิทธิประโยชน์กว่า 734 บาท 28 สตางค์ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการ จำหน่ายเครื่องมือช่าง จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง และรักษาความปลอดภัย จำนวน 3 ราย รวมเป็นเงินจำนวน 30,468 บาท กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ